ปลาสวายด้วย
ปลาสวาย
ปลาสวายปลาคาร์ฟ
เนี่ยจับดีๆ มือด้วยมีเต่าด้วยหนูเที่ยดูเต่าแล้วเต่าว่ายมา สาธุสาธุ
นี่เนี่ยเต่าเต่า
เต่าเต่าเต่า
มีเต่าด้วย ทำไมลอยน้ำได้
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เต่าตะนุ
โนตไอ้นกนกนก
เนาะเห็นเต่าไหมเต่าเต่า
เต่าว่ายไปแล้วเนี่ยเต่านี่ไง
ว่ายไปหาแล้ว
นี่ไงตัวเต่านี่ไงเต่า
เต่ากินอะไรได้อะ
กินอาหารนี่แหละโยนให้มันหน่อย เนี่ยมันมารอเนี่ย มันมารออาหาร
เต่ากระเด็น
พี่เลเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยกระเด็นแน่
มันแย่งเขาไม่ได้อะ แย่งเขาไม่ทัน
นี่สู้เหมือนกันสู้เหมือนกันยกสู้นี่
อ้าวกินไม่ทันเว้ยกินไม่ทัน
อุ้ย ทันไหม
มัน
ชุลมุนเลย
ชุลมุน
เลย ชุลมุนชุลมุน นั่นน่ะขี่คอซะเลย เอาขี่คอปลาสวาย
ไปไหนแล้วต่อ
นู่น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 นกนกไปหานกแล้ว เต่าไปหานกแล้วน่ะ
นั่นนั่นนั่น
เต่าไปหานกแล้ว
สู้สู้
สู้เลยเต่าน้อยเต่าน้อยเต่าน้อยเย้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 เอาเลยเอาเลย
มันไม่ต้องว่ายลอยมาเลย
มันโดนดันไง แย่งแย่งแย่งเอาเลยแย่งเลย
ไป ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
มันอ้าปากรับเลย
เห็นเต่าแต่ว่าไม่เห็นว่ามันจะได้กิน
โดนปลาสวายดันขึ้น สู้ตายสู้ตาย
ต้องตรงวัดคงคาผมปลาลงไปบุ้ม
มันลอยคอแล้วมันลอยคอแล้วน่ะลอยคอ อุ้ย
โอ้น่าน่าน่า
โดนดันโดนดันโดนดัน
โดนกดโอ้โห
โดนกดลงไป
ล่อ
โดนปลาสวายเบียด
ต้องล่อก่อน
หายไปไหนล่ะเต่าน้อยอ่ะ
หาไม่เจอแล้วเต่าบอกว่าไปไหนล่ะ
โดนในตัว
มันโดนดันลงไปแล้ว
ดันลงไปไม่ให้เกิด ไม่ให้ลอย
นี่เลยนี่เต่าเต่า โอ้ยมันเก่งเลย ได้เว้ย อันนี้นะ มานี่
มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปไหนแล้วโน่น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 อยู่ใต้อยู่ใต้
น่ามาแล้วออกมาแล้ว สู้สู้โอ้โอ้โอ้ มันเร็วกว่าอีก ไปอยู่โอ้โห
สู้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  สู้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 
จากจะมาให้อาหารปลากลายเป็นเชียร์เต่าเลย
สู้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 ตัวเดียวอ่ะมันตัวเดียวมันเก่งนะ
อ่ะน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 ่ะ โอ้โดนกดเลยโอ้
ขี่คอไปเลยขี่คอไปเลยลูกเต่าขี่คอเลยขี่คอเลยเอาเลย
เก่งเลยเก่ง หายไปแล้วไปอยู่ใต้ อยู่ข้างล่างแล้วฮะ
กำลังเลื่อนออกมากำลังเลื่อนออกมากำลังว่ายน้ำ
มาว่ายมาแล้ว
ว่ายมาแล้ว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 อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่ะดูดู
โน่โน่โน่น้องน้องน้องอยู่ใต้ ผา
โอ้โอ้ยเราตก
นั่นไงนั่นไงมันฉลาดนะดิมันฉลาดนะดิ
ธรรมชาตินะถ่ายรูปสวยนะเต่าในฝูงปลา
มองเกือบไม่ออก ต้องเอาโพสลงเฟซแล้ว
นี่ไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ลอยลอยแล้วล่องเลย
มันไม่ยอมว่ายออกมา
มานี่มานี่มานี่ ดูสิดูสิดูสิมันตัวเล็กกว่าเขาอ่ะ
เนี่ยต้องให้มันรวมกันแล้วก็ถ่ายรูปแล้วโพสลงเฟซว่าใครเห็นเต่าบ้าง
ใช่
มันไม่ยอมออกมา เนี่ยมันกำลังว่ายออกมาด้วย
ออกมายังลูก
ยัง เข้าไปในเลยอะ อย่าพึ่งดิมันออกจากนอกตรงกลางแล้ว ว่ายไปยันนู่นแล้วป้า
ด้านขอบนู้นขอบนู้นขอบนู้นรูริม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 นั้นเลยริมนั้นเลย
อ่ะน่ะริมนั้นเลย
ริมนั้นเลยริมนั้นนะฝั่ง
ริมนู่นน่ะ เนี่ยป้ามันอยู่เนี่ย ตรงฝั่งข้างในเลย
ไม่ทันแล้วว่ะ